สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนเมษายนปีหกหกนะ มาถึงคิวของชาวพิจิกนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ รอรักเก่าเนี่ยขอให้เป็นคนที่เลิกกันขาดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังคบกันอยู่ยังคาราคาซังเนี่ยอยากให้ดูเป็นดวงทั่วไปนะ เราเริ่มจับไพ่กันเลยนะคะ กองแรกนี่เป็นตัวตนของคุณพิจิกนะคะ กองที่สองตัวตนของคนรักเก่า อย่างที่บอกนะคะว่าหน้าไพ่มันสลับข้างกันได้นะคะ สลับเอาเองได้เลยนะ ตรงกลางเป็นบทสรุปนะคะ ท้ายสำรับแปดคทากับหัว เรื่องของการเข้าใจผิดกันนะคะ เป็นประเด็นสำคัญในความรักของคุณ การสื่อสารที่ผิดพลาด ไม่แน่บางทีที่ต้องเลิกลากันไป อาจจะเป็นเพราะเป็นเรื่องที่แบบคุยกันแล้วไม่เข้าใจเท่านั้นเองนะคะ ลึกๆแล้วมันอาจจะไม่มีปัญหาที่มันเลวร้ายขนาดนั้นนะคะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ อัศวินถือเหรียญกับหัวนะคะ มี The Star กับหัว เอ่อ Emperor กับหัวนะคะ แล้วก็มีหกถ้วยกับหัวไพ่กับหัวทั้งนั้นเลย เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยนะ ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการกลับไปนะคะ ในความสัมพันธ์เก่า ยังไม่ได้คิดที่จะกลับไปง้อเขา หรือว่าถ้าเขามาง้อเราก็ยังไม่ได้อยากจะให้โอกาสนะคะ ขออยู่แบบเยียวยาจิตใจตัวเองก่อนนะ ขอเวลาคิดทบทวนแล้วก็ตั้งหลักนิดนึงนะคะ ตอนนี้คุณก็มีหลายอย่างที่จะต้องดิวด้วยทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องรักเก่า คุณก็เลยอยากจะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หกถ้วยเนี่ยชัดเจนว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงแฟนเก่ายังจะคงนึกถึงเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ทะเลาะกันหรือว่าความผิดของเขานะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมจริงๆนะคะ ทีนี้มาดูเขาบ้างนะคะ ห้าเหรียญกับหัวนะคะ มีสี่คทา มีสามถ้วยกับหัว แล้วก็มีเจ็ดคทาที่กลับหัว ไพ่ก็เกือบจะกลับหัวหมดทุกใบอะนะ ช่วงนี้เขาเองก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ หลังจากเลิกลาไม่มีคุณน่ะ เขาคิดถึงคุณนะคะ จากที่เคยมีแฟนที่คอยดูแลห่วงใย ช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองต้องทำอะไรคนเดียว เขาไม่มีความสุขนะคะ สามถ้วยที่กลับหัว ไม่ใช่เลิกลากับคุณแล้ว แล้วแบบแฮปปี้ไปมีคนใหม่แบบนั้นนะคะ แล้วก็เจ็ดคทากับหัวบ่งบอกว่าช่วงนี้ เขาลดทิฐิในใจหรือว่าข้อขัดแย้งที่มีในใจอะค่ะที่มีต่อคุณลงไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสได้คุยนะคะเมย์มองว่าเขาจะคุยง่ายขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณพร้อมที่จะเคลียร์กับเขาอยู่ดีนะคะเพราะคุณต้องการเวลามากกว่านี้เนาะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปกันนะคะ ห้าดาบนะคะมี สิบดาบกลับหัวนะคะมีห้าคทากับหัวแล้วก็มีสามเหรียญข่าวดีนะคะ โอกาสที่จะได้เคลียร์ใจยังมีอยู่ในอนาคตนะคะ อาจจะไม่ใช่เดือนเมษายนอย่างที่บอกนะคะ แต่ว่า คุณสองคนเนี่ยยังไม่ได้จบกันแบบว่าจบไปเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีโอกาสได้เคลียร์ปัญหาเก่าอยู่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้ข้อขัดแย้งที่ว่าอยากจะเอาชนะกันตรงนี้ไม่มีแล้วนะคะ ถึงแม้คุณจะยังไม่พร้อมจะคุยแต่คุณก็ไม่ได้เครียดแค้นนะคะ แต่ว่าไอ้ปัญหาที่ทำให้ต้องเลิกกันเนี่ยมันยังไม่ได้แก้ไขนั่นเอง นั่นก็คือสิ่งที่ติดอยู่ในใจของคุณ ถ้าเขาแก้ไขตรงนี้ได้หรือว่าขอโทษคุณแบบจริงใจจริงๆอ่ะก็มีโอกาสที่จะได้ return ห้าคทากับหัวนะคะ ความหมายเดียวกันกับไพ่ห้าดาบก็คือต่างคนต่างไม่ได้อยากจะเอาชนะกันแล้วค่ะ หรือไม่ก็หมายถึงอุปสรรคที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยมันเบาบางไปแล้ว สามเหรียญหมายถึงการกลับมาคุยกันมาเคลียร์ใจอย่างที่ไม่บอกนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ใครอยู่มันไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้คิดไว้นะว่าถ้าอยากที่จะเคลียร์จริงๆอนาคตนะคะ ยังมีโอกาสได้เคลียร์นะคะ ก็สบายใจได้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ Passion นะ Engagement แล้วก็ Soulmate คุณสองคนนะคะ ลึกๆในใจยังมี passion ต่อกัน ไม่น่าแปลกใจหรอก เพราะว่าคุณได้พลังงาน Soulmate ด้วย มีความเป็นเนื้อคู่นะคะ แต่ก็ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างอะที่ทำให้อุปสรรคมันเข้ามาทำให้คุณจะต้องแยกจากกันไปก่อนนะ ซึ่งตรงนี้การที่ว่าคนสองคนเป็นเนื้อคู่กันน่ะนะ มันค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ engagement ก็คือการปรับความเข้าใจ มันขึ้นอยู่กับคุณและเขาอะว่าอยากจะเคลียร์ใจกันแล้วก็กลับมาคบกันเป็นคนรักเหมือนเดิมไหม หรือว่าอยากจะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ แต่ถ้าถามแล้วลึกๆในใจอะสายใยของความเป็นโซเมทมันยังคงอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่คำแนะนำนะคะจาก Angel Answer ค่ะ ไพ่ใบนี้อยากออกนะคะ Not the right time นะคะ ใบแรก บางครั้งเวลาเมย์สับไพ่เนี่ย ไพ่ที่อยากจะออกก็จะแบบร่วงออกมาเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องจับ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งนะคะ เป็นคำแนะนำ โอเค Not the right time helpful people แล้วก็ compromise ตอนนี้นะคะ ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนอย่างที่เมย์บอก เพราะว่าตัวคุณเองยังไม่พร้อมเนาะ เอ่อ helpful people นะคะ โอกาสที่ได้คืนดีนะคะ เป็นไปได้สูงว่าจะมีคนกลางนะคะ ที่มาเป็น เอ่อ คนช่วยเจรจานะคะ ไกล่เกลี่ยให้ทำความเข้าใจกันได้ compromise ก็หมายถึงการตกลงปรงใจกันนะคะ การให้อภัยกัน ตรงนี้นะคะ โอกาสยังเปิดกว้างอยู่เนาะ ให้เวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็ต้องให้เวลาตัวเองอะนะ แล้วก็ตัวเขาเองก็จะได้คิดด้วย แล้วก็หาวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ ให้มันตรงจุดนะ โอกาสที่จะคืนดีกันยังเปิดกว้างอยู่นะคะ วันนี้ขอบคุณชาวพิจิก แล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รวมถึงการกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วย ฝากนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยชมช่องเมเม่นะคะ เมย์มีดวงรายวันให้ดูทุกวันเลยนะคะ แยก สิบสอง ราศี ยังไงเมย์ฝากรับชมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นการร้อยผสมกันระหว่างหินตาเสือสามสีนะคะ มีสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีสีทอง สีแดงนะคะ สีเทาๆเนี้ยจะเป็นหินตาเหี่ยวนะ หินทั้งสี่ชนิดนะคะ ให้ความหมายดีส่งเสริมเรื่องของการงานนะคะ เหมาะกับคนที่อยากเป็นผู้นำนะ หรือว่าคนที่อยากที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ประสบความสำเร็จตัดสินใจถูกต้องนะคะ มีวิชั่นที่ดีเนาะ แล้วก็ตรงกลางนี่พิเศษเลยนะคะ เป็นจี้นะคะ หินอาเกตก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะ อันนี้หายาก ตอนนี้มีแค่อันเดียวนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจเส้นนี้ก็จะได้แถมจี้นี้ไปเลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบแบบที่มีจี้ก็ให้ร้อยเป็นหินธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็เอาจี้ไปเก็บไว้ก็ได้ค่ะ สองเส้นนี้ลูกค้าจองแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะ ทั้งสองเส้นเลย เป็นแบริลนะคะ แล้วก็มีโป่งขามนะคะ ลูกค้าตาถึงมากนะคะ เป็นลูกค้าประจำค่ะ ฉ่ำๆเลยนะคะ อะความารีน แล้วก็โรสควอตซ์นะคะ เข้ามาพร้อมกันนะคะ ก็มีทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่นะคะ สนใจหินส่งเสริมความรักก็ติดต่อเมเม่ได้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี rose quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด สาม เส้น สาม ขนาดนะคะ rose quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ เก้าจุดห้า มิล แล้วก็มี สิบสี่ มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น rose quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยยังไงติดต่อ แอดไลน์ได้ที่ชโย underscore stone ได้เลยนะคะ
ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ
เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ